ครับตัวนี้ประกอบตู้ครับประกอบตู้ BV 18 นิ้วนะครับ ตู้ BV 18 นิ้วนะครับตัวนี้ครับ
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters. I don't know, better lyricists, better vocals. I can't say that, but I do know this. I do know this. So what I want to say is, what you think that we think, what you think
ตัวนี้พร้อมประกอบ อยู่ที่
that we think, what you think
ประกอบพร้อมดอกครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
that we think, what you think that
6,000 6,500 ครับ
we think is cool. What you think that we think, what you think that we think, what you think that we think,
ตามสเปคดอกครับ
what you think that
ราคาไม่สูง ครับ
we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think
เร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวจะมีโครงการเปิ
that we think
ดร้านนะครับ
that we think is cool.
ร้านทำเองนะครับ
What you think
ตอนนี้หาข้อมูลไป
that what you think that what you think that we think is cool.
อยู่
What you think that we think is cool. Is cool. So what I want to say is, what you think that we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think
ใจบ่ฮักเฮ็ดไว้เด้อครับ
is cool. What you
ต้องเสี่ยง
think.
ตู้ผมจะแดม จะประมาณใส่บอร์ดครับใส่บอร์ดประมาณนี้ ครับ กันบ่ให้ มันแถบครับบ่กันบ่ให้ตู้แถบ กันขอบบ่ให้มันแถบครับบ่ให้ตู้มันแถบ ใส่แผ่นนี้ครับ ใส่แผ่นบอร์ดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งครับ นะครับ ใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ ตรวจสภาพทุกอย่างครับ ตรวจสภาพ แล้วก็ใส่สายนะครับใส่สาย สายก็จะเป็น VCT ธรรมดาครับ สายเป็น VCT ธรรมดา แล้วก็รัดด้วยเทเบิลไข่ รัดด้วยเทเบิลไข่ บ่ให้สายมันฟาดกันข้างในครับ ก็ ประกอบฝาท้ายฝาบนมันครับ สังเกตดูครับมันจะมีร่องตรงนี้โผล่ขึ้นมานิดนึง ครับ มันจะมีร่องโผล่ขึ้นมานิดนึง ครับ จะโผล่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่า เราใส่ตัวกั้นไว้ครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลย ผมใส่มัน2 นิ้วกว่าครับ2 นิ้วครับสกรู2 นิ้ว ต้องใส่สกรู2 นิ้วครับให้มันยาวครับยาวแล้วก็ มันจะดึงซอย ยิงทีละมุมนะครับเนี่ยมันค่อยดึงกันได้ ต้องยิงทีละมุม ต้องยิงทีละมุมถ้ายิงมุมเดียวกันมันไม่จะบีบลงข้างเดียวครับ ก็จะประกอบได้แต่ละใบ <laughs> บ่ได้เรื่องง่ายเลยเด้อครับนี่ คลิปนี้ติดตามชมได้ในช่อง YouTube เก๋งซาวด์ ชาแนลนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ ช่องน้องใหม่ครับในการทำ ตู้ลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จครับ ในการประกอบตู้ลำโพงหนึ่งใบนะครับ ผิดพลาดประการไหนขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ